นี่แหละ เงินนั่นแหละมา มาสร้างนี้จะกลายเป็นบุญกุศลหนุนเจ้าของขึ้นไป นี่ถ้าที่เอาไว้ เฉยๆมันก็เป็นไว้เฉยๆเก็บไว้สักเท่าไหร่เท่าไหร่กองเท่าภูเขาเวลาเจ้าของตายไปแล้วอันนั้นก็เป็นภูเขาอยู่ตามเดิม เจ้าของถ้าไม่ได้สร้างความดีอะไรเจ้าของก็จมลงไป อันนั้นก็กองเพลินอยู่ ถ้าแปรสภาพ ทั้งแบ่งเพื่อธาตุเพื่อขันธ์ความเป็นอยู่ในเวลามีชีวิตอยู่ ทั้งแบ่งเพื่อทำบุญให้ทาน เพื่อกุศลผลบุญไหลเข้าสู่ใจ อันนี้เวลาหมดสภาพแล้วร่างกายก็ ปล่อยสมบัติทั้งหลายภายนอกก็ปล่อยไปพร้อมกันกับร่างกาย ส่วนใจกับ บุญกุศลนั้นไม่ปล่อยกันติดกันนะไปเรื่อยนั่น ท่านจึง สอนว่า ให้มีกินมีทาน เหล่านี้มีจอมปราชญ์ทางนั้นสอนไว้ <coughs> ไม่มีไม่มีใครสอนไว้อย่างนี้เลย จอมปราชญ์พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ทรงชมเชยถึงเรื่องการทำบุญให้ทาน <coughs> ซึ่งเป็น หรือบุญกุศลอันยิ่งใหญ่หนุนจิตใจของเรา สิ่งทั้งหลายที่ได้มีอยู่ในโลกนี้มีมากมายไม่มีสิ่งใดจะหนุนจิตใจ ให้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์นิพพานได้เลยนอกจากบุญ บุญก็แปรสภาพมาจากการให้ทาน และรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา จิตใจ ให้ <coughs> ขึ้นสูงส่งเป็นลำดับลำดา เมื่อ สูงถึงที่แล้วก็บุญกุศลนี้ ก็เป็นเหมือนบันได หนุนขึ้นถึงที่แล้วบันไดก็เป็นบันได เจ้าของก็พ้นแล้วปล่อยบันได ปล่อยบุญและบาปทั้งหมดนะ <coughs> เหลือแต่ธรรมชาติที่บุญหนุนขึ้นไปนั่นแหละ ให้แก่ความบริสุทธิ์วิมุตติพระนิพพาน <coughs> นี่จอมปราชญ์ทั้งหลายท่านสอนอย่างนี้ ขอให้พากันเชื่อฟังจอมปราชญ์ ผู้ฉลาดแหลมคมไม่มีใครเกินพระพุทธเจ้า การได้ทำมาสอนโลกนี้ คนพาลสันดานหยาบโง่เขลาบอกปัญญาไม่สามารถที่จะขุดค้นธรรม ขึ้นมาสู่โลกหนุนโลก ให้หลุดพ้นจากทุกข์ไปได้เลยมีจอมปราชญ์คือพระพุทธเจ้าเป็นต้นเท่านั้น <coughs> ธรรมเหล่านี้จึงออกมาจากจอมปราชญ์ที่เราทั้งหลายจะควร <coughs> เคารพบูชาและปฏิบัติตาม นั้น <coughs> ส่วนที่เป็นภัยต่อจิตใจเนี่ย มันติดแนบอยู่ในหัวใจเราเนี่ยคอย กระซากคอย คอยลากคอยเข็นออก นอกลู่นอกทางไป อันนี้ถ้าเผลอกับมันก็ไปกับมันจนได้แหละ <coughs> ถ้าไม่เผลอพยายามยึดเหนี่ยว ธรรมของพระพุทธเจ้าไว้ บึกบืนไปตามนั้นด้วยการสร้างความดีทั้งหลาย ความดีก็เป็น ธรรมที่ฝากเป็นฝากตายได้กับใจของเราไปด้วยบุญด้วยกุศล เราไม่ได้ไปด้วยเรามีสมบัติเงินทองเข้าของทิ้งเกินกาดแต่ไม่มีความฉลาด แปลสภาพสิ่งเหล่านี้ให้เป็นทางบุญทางกุศล ได้เลยสิ่งเหล่านี้ตามไม่ได้ ใครจะมีมากมีน้อย ถึงกาลเวลาแล้ว ชีวิตเราไม่ใจขาดสิ่งเหล่านั้นก็ขาดกรรมสิทธิ์ไปทันที แต่บุญและบาปนี้ไม่ขาดติดแนบกับตัวไป ท่านจึงสอนให้ละบาปบำเพ็ญบุญ คือบาปนี้ติดเข้าไปมันเป็น เป็นภัยต่อเรา เราทำแล้วลงไปแล้วมันก็เป็นการทำ ที่ว่า ที่ว่าทำบาปไม่ได้บาปทำบุญไม่ได้บุญนั้นคือกิเลส สอนคน ให้หลับหูหลับตา ไม่มองดูดินฟ้าอากาศ ไม่มองดูบาปดูบุญ กิเลสลบหมด ถ้าสิ่งใดที่เป็นเรื่องของกิเลสสิ่งนั้นพอใจพอใจ มันเปิดเปิดทางพอใจให้สัตว์โลก สัตว์โลกจึงหลั่งไหล ลงนรกมากกว่าที่จะขึ้นสวรรค์ นิพพาน <coughs> อย่างที่พระพุทธเจ้า ทรงรับสั่งแก่พระพระอานนท์ พระอานนท์ทูลถามท่าน ว่า บรรดาสัตว์โลกนี้นะ ผู้ที่จะไปสวรรค์นิพพาน กับผู้ที่จะลงนรก ฝ่ายต่ำเป็นลำดับลำดานั้นฝ่ายไหนมีจำนวนมากต่างกันอย่างไรบ้าง พระพุทธเจ้าก็ทรงรับสั่งว่า <coughs> ผู้ที่จะไหลลงไปในทางนรกนั้น เท่ากับขนโค โคตัวหนึ่งมันมีมากขนาดไหนขนของมันขนโคนะเต็มตัวโค มีพวกที่จะไหลลงสู่ทางต่ำ และผู้ที่จะไปสวรรค์นิพพานพ้นจากทุกข์ไปได้ เท่ากับเขาโคเท่านั้น โคตัวหนึ่ง โคตัวหนึ่งมีสองเขา เล็ดลอดออกไปได้เพียงเท่านั้น นอกนั้นจมลงไปเป็นขนโคทั้งหมดจมลงไปหมดเลย นี่พระพุทธเจ้า ทรงแสดงไว้คือการทำคุณงามความดีนี้โลกไม่อยากทำ จึงเท่ากับเขาโค แต่การทำชั่วช้าลามกทำได้กันหมด ไม่เลือกชาติชั้นวรรณะเพศหญิงเพศชาย ทำได้ด้วยกันทั้งนั้นมันเป็น ขนโคไปด้วยกันหมดเลย ส่วนที่จะเป็นเขาโคนี่ มันต้องได้ ฝ่าฝืนตนเอง บุกบั่นสมบัติเงินทองแต่ละบาทและสตางค์ใครจะไม่รักสงวน <coughs> นี่ก็ว่าเท่าไหร่เจ็ดล้านหรือแปดล้าน
เกือบเจ็ดล้านเจ้าค่ะ
เกือบเจ็ดล้านนี่ นี่ใครจะไม่รักไม่สงวน นับตั้งแต่สตางค์หนึ่งขึ้นไปบาทหนึ่งจนกระทั่งเจ็ดล้านแปดล้านเป็นสิ่งที่รักสงวนถอดออกมาจากตับจากปอดแห่งความรักสงวนออกมาทำบุญให้ทานทั้งนั้นแหละ ใครก็รักใครก็สงวนแต่สามารถที่สละออกมาได้แล้วสิ่งเหล่านี้กลายเข้ามาเป็น ขุมทรัพย์ภายในจิตใจโดยไม่ต้องสงสัยนี่ เนี่ยการทำบุญทำยากนะ คนบางคนมีมากขนาดไหนแต่การทำบุญให้ทานไม่อยากทำ เก็บได้มากเท่าไหร่ยิ่งดียิ่งดี ไม่มีการที่จะให้เสียสละเพื่อเป็นประโยชน์แก่ตนและผู้อื่น ทำบุญให้ทานประเภทต่างๆไม่ยอมทำ แต่จะกวาดต้อนเข้ามาให้ สมใจสมใจใจนี้ไม่มีอะไรสมได้แหละ ขึ้นชื่อว่าความโลภแล้ว ไม่มีคำว่าพอได้มากเท่าไหร่เท่าไหร่ ก็เป็นเหมือนไฟได้เชื้อ เราใส่เชื้อเข้าสู่ไฟจะให้ไฟดับด้วยเชื้อทั้งหลายไม่มี ไฟยิ่งลุก